เอาละครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับ PTRDestiny ในเกม Minecraft แล้วก็ SiRPePer นะครับ ที่เป็นแขกไม่ได้รับเชิญ เอ้ย รับเชิญนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับฟาร์มของเรานั่นเองนะครับ คือจะเล่าไปความเดิมตอนที่แล้วนะครับ คือคลิปมันหลุดครับ คือมันตัดอยู่แค่ตรงฟักทองนะครับ ขึ้นมาเป็นแครอทนะครับ เป็น ตรงนี้เป็นแตงโม อ่ะ ตรงนี้เป็นโอ้ยแสบกระหู ตรงนี้เป็นอ้อย ตรงนี้มันเป็นกระบองเพชร ส่วนตรงนี้จะทำเป็นบ้านแล้วครับ บ้านตรงนี้ก็ลาก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ ครับ แล้วก็
ความคิดย้ายอะ
ซื้อไอเทมใหม่มาเรียบร้อยนะครับ เนี่ย Moon Jump กระโดดได้หนึ่งครั้งแบบโคตรสูงครับ แป๊บนึง ครับ อะไรก็ว่ากันไป
กระโดด
เปอร์เปอร์บอกให้พี่เบาเสียงกีตาร์หน่อยได้ไหม กูแสบกระหู
มันเบาไม่ได้ประเด็นคือมันจะเล่นเรื่องนั้นปล่อยไป
เนี่ยปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เอ้ย ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยคลิปนี้
ไม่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 มันเล่นเพลงของมันไงมันแต่งกันเอง
ไม่หมายถึงที่กูร้องนะแกมันจะติดลิขสิทธิ์ปะวะ
อะไรวะอะไรติดลิขสิทธิ์อะไร
ที่บอกว่าปล่อยมันไปอย่างที่เป็นอะเออ มันจะติดลิขสิทธิ์ปะวะ
ติดไม่ติดมันเสียงเราไม่ได้เอาเสียงเขามาใช้ เอามาหารายได้ผิด
อ๋อ เออเออถูกถูกถูก เรียนเรื่องลิขสิทธิ์มาแล้วยังลืมเลยครับ ดูดีครับ ความโง่ของคนนะครับ ตัวผมนะไม่ให้เปิด
ได้บันไดแล้วได้บันไดแล้ว
เย้ เปิดกูขอเหอะมึงทำข้างบนเนี่ยมันขึ้นลงยากฮะ
ยังไงอะ
ขึ้นไปทุบรูให้หน่อย
ที่ไหนอะ
ไอ้รูตรงนู้นอะอยากได้รูข้างบน
ทำไมทำอะไรอ่ะ
ไม่จะปีนออกไปข้างนอกไง
อ๋อ
เออ เขาจะได้แบบไปขนของได้อย่างง่ายดาย
อื้อหือ เฮ้ย
No damage ครับ
โอ้ยแสบว่ะ ผมพักสายก่อนกัน
ครับ ครับ Moon Jump ก็มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือทำให้กระโดดสูงบอกไปแล้วนะครับนี่ครับจากตรงนี้นะครับ โดดขึ้นมาเลยครับ เอ้ยติดช่องนะครับ ขออภัย เนี่ยครับโคตรสูงครับ โดดอีกชั้น โอเค เอ้ยทำไมมาอยู่ที่บ้านวะเนี่ย เขารู้ เออ ติด ครับ ก็ได้เตียงมาแล้ว เปิดเตียงมา ฮัลโหล ไม่ใช่ว่าหลุด
บอกว่าพักสายไว้
เปิ้ลไม่ได้บอกอ่ะ
บอกว่าพักสายพี่จอยคิดดูดิ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ยิน ไม่ได้ฟังด้วย
โอเคนะสร้างข้างนอกต่อละข้างในก็สวยละสวยละสวยละ
ก็ใช้ได้
ไอ้ชั้นนี้ทำอะไรดีเนี่ย
ชั้นไหน
เฮ้ยเฮ้ยหมด PVP
เปิ้ลอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยหม ดว่ะ
เปิ้ลอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนดาดฟ้า
ทำไมเขามองไม่เห็นเปิ้ลวะ อ๋อเจอละทำไมเมื่อกี้ PVP เหรอ
เปล่า
และอะไร PVP เมื่อกี้
อ๋อไม่ได้มีอะไรเมื่อกี้บอกว่าจะ ข้างในทุบชั้นที่10ทิ้งว่ะหรือเป็นชั้น9
โอ้ไม่เอาอย่างน้อยก็10ก็10ไปเลย
เอ๊ะข้างบนเป็นถังรองน้ำกันในวิจัยเราอะทำวิจัยไว้
อ๋อเออได้
นี่ข้างบนไม่ทำอะไรหรอกปล่อยเฉยๆ
โดด ครับก็เนี่ยครับจะมาบอกว่าเนี่ยครับมันสร้างเลียนแบบเลยครับแม่งเลียนแบบเด้เลยครับ ไม่มีคำว่าแตกต่างเลยครับ ครับนี่ครับคนที่ชื่อเนี่ยครับ MAZZAAH เนี่ยครับคนนี้เขาเลียนแบบ
หน้าด้านสร้างมาก
ครับหน้าด้านขนาดบอกให้เปลี่ยนแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่หมดครับ
เอ๊ะมาถึงบ้านแล้วนี่หว่ามันไม่ถึง เฮ้ยถึงเอ้ยไม่ถึงนี่หว่า
เอ้ยเร็ว
นี่ฮะ
มาทำงานกันเร็ว
ใจเย็นใจเย็นกำลัง
โอ้สนุกสนาน
ทำข้างนอกอยู่
เสียงกีตาร์จะเข้าใหม่ไหมเนี่ย
เข้างั้นเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนก็ได้มีอะไรก็พิมพ์มาแล้วล่ะเดี๋ยว
เออไม่ต้องเกรงใจ
เอา มันแสบหู
กูก็แสบแต่กูก็ทนนะเพื่อคนดูทำได้ We did it เราทำได้
คนดู
We did it ทุย
โอเคได้ละ
เสียงเป้ยอยู่แถวนี้แต่ ฮะ
ทำในสิ่งที่มันทำไม่ได้อยู่
ครับ วันนี้ก็จะมาตกแต่งห้องสไตล์ PTRDestiny นะครับ สไตล์ของเราก็
หนังสือนี่ของกูทั้งนั้น
ครับ ก็ขอขอบคุณ
เออ
SiRPePer ครับ ที่ช่วยทำห้องนอนบ้านสวยๆและต่างๆนานานะครับ ขอขอบคุณด้วยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับลาก่อยครับ เอ้ย ยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับ ใจเย็นใจเย็น
มาซะดิบดีเลยลาก่อน
มาซะดิบดี จบคลิปแค่นี้สั้นเกินไปไหม
อันนี้เราพัฒนาแล้วเว้ยถ่ายที่ประมาณ10 นาทีอัพ
เอ้ย ของเขาบางครั้งก็ถ่ายครึ่งชั่วโมง แต่คลิปมันตัดเองอะ
รันทดชีวิต
ชีวิตรันทดมากเลยฮะ
โอเคไปวางเสาเรียบร้อยวางโครงไม่มีใครเลียนแบบได้บอกแล้วลอก
โครงนี่เป็นโครงโลกกนิษฐ์ป่ะฮะ
นั่นโครงสีสุภาพ
ก็ยังกล้าเล่นกันเนาะ
ไม่รู้ดิ อินดี้อยู่แล้วพวกเรา
อินดี้ครับ
อ๋อวิธีการสร้างบ้านก็ไอ้ถามว่าลอกได้ไหมไอ้ลอกก็ลอกได้แต่ไปไกลๆอย่าไม่ให้กูเห็น
คือจะลอกก็มีขอบเขตบ้างฮะ นี่ลอกแบบไร้ขอบเขตเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าของไม่อยู่แล้วนี่ ไม่อยู่เซิร์ฟนี่ เออไม่อยู่แล้วนี่ไปแล้วนี่ ไปละไปละ
มาตกแต่งบ้านกันนะครับ cobblestone มีไหม
ว่าไม่มีไม้เอาไม้ไม่พอต้องใช้ไม้ประมาณอุ้ย5 stack อะ
อ๋อ
จริงๆไม้ตกเต็มพื้นเลย
มีอยู่ในตัว
ช่วยเอาไม้มาหน่อยดิ
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้โอ๊ก
แป๊บนึง
กบที่ยังกบไม่เสร็จ
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงเดี๋ยวหยิบจากกล่องให้
โยนมาเลยก็ได้เอ้ยไม่หยิบหรอกเอ้ยไม่หยิบไม่ใช่ไม่หยิบ เออพูดผิดมันเป็น
มันไม่อยู่ในกล่องนี้ต้องไม่เอาที่บ้านว่ะเปอร์
หายาก ไง สเก็ตโปรเทคใครเนี่ย เดี๋ยวที่บ้านนี้ก็ได้
เอ้ย หายว่ะไม้อยู่ไหนวะ
ไม้เราย้ายแล้วไม่เหรอ
ไม่รู้จะไม่ได้เออเนี่ยอยู่ละเจอละเจอละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะบนบ้านมันมีซอมบี้เกิดอุ้ย
ป้าอยู่ไหนเนี่ย จะเอาไม้ไปให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนิดนึงทุบไฟมันออกก่อน อยู่มาไอ้ตรงข้างๆที่บอกว่าจะสร้างอะไรใหม่ๆดิ
อ๋อเจอละเจอละ
นี่แหละที่นี่แหละ
ครับคิดค่าบริการส่ง5 บาทนะครับ
5 บาท
5 บาท
กับเป็นกล้า
<laughs> เอ้ยเขาให้จริงว่ะครับดูให้จริง
รวย
เขามีเงินเป็นหมื่นนะครับ ที่จริงผมก็มีเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับแต่คือมาซื้อ item Moon Jump กับ
ซื้อ
ไอเทมที่คุณ SiRPePer ใช้ที่เป็น pickaxe ไม้ครับ ตอนนี้เหลือ209 บาทนะครับ
209 บาท
โคตรจนเลยครับ
ก็อย่าปิดไมค์ก่อนดีกว่าเสียงมันเริ่มดังแล้ว เฮ้ยมันไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่ ใช้ Moon Jump ไม่โดน damage pickaxe เตอร์เหมือนกันโดดลงมาแล้วไม่โดน damage เอ้ย แม่งโดดติด <laughs> ตกแต่งห้องต่อดีกว่า
กระเด้งเลยอะ